ครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพระอีกสัก หนึ่งองค์ครับ เป็นพระ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้พิเศษที่เป็นเนื้อสำริดนะครับ พิมพ์ประภามณฑลรัศมีนะครับ แล้วก็มีสองหน้านะครับ อันนี้ดูด้านข้างก่อนนะครับ นี่ด้านด้านบนนะครับ อันนี้ข้างนะครับ นี่ด้านก้นนะครับ ก็นี่อีกหน้านะครับ เป็นพระหล่อไม่เต็มนะครับ หล่อไม่เต็ม เทมาแล้วก็ โลหะมันไหลไม่เต็มนะครับ แล้วก็ ลงรักเก่าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวให้ให้ดูไม่รู้สองด้านหรือเปล่านะครับ อาจจะตาลายสักนิดนะครับประดิษฐ์ ครับก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้า ได้ลงกล้องส่องเองนะครับ ก็จะเห็นเป็น ตามดนะครับ เป็นพรุนจากอากาศนะครับ เป็นกิ๊ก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 ครับ แล้วก็เป็นเนื้อสำริดนะครับ น่าจะออกไปทาง แก่ทองไว้หน่อยนะครับ ต้องลองส่องดูนะครับ พระศึกไม่มีหน้าตานะครับ แต่ว่า ก็ยังดูสวยอยู่นะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ โฟกัสยาก อ่านี่ครับ อาจจะตาลายสักหน่อยครับ ไม่ค่อยชำนาญ อันนี้ก็ด้านข้างนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง แปด แปด ห้า แปด ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ